พูดนะ ลูกคอก ปลาคอใหญ่หลายนี่ หมูใหญ่ปานนี่พูดนะ สวัสดีครับผม มื้อนี้พรานปลาแดนอีสานกับพามาอู้ปุดปุดปุด พาเบิ่งปลาตอนรอบเช้าครับผม ก็เช้าอยู่ บ่หันก็บ่พ้อตัวหนึ่ง ปลาบางสองโลปลายๆครับ แต่มันอยากตื่นๆเนี่ย เบิ่งมันสิเข้ามาบ่แถวนี้มันน้ำมันกระบกได้ทีนะครับเนาะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งครับว่าสิได้ผลงานบ่มื้อนี้แต่สิเข้าไปข้างในอยู่มื้อนี้ยืนเบิ่งอยู่สะพานมันกว้างครับผม ถ้าเบิ่งครับผมผมพี่น้อง ก็สิพาขึ้นเทิงแล้วบาดนี้เนาะบ่งั้นอยู่สะพานยิงสองเทื่อบ่ถึก สิพาขึ้นต้นไม้เด้อบาดเด้อ มาต้นเก่าพี่ละ มันหมานเด้อ เจ้าปู่เอ้ย โอเคครับผมไม้สวยครับสวยสวยมือ สวยงามพี่น้องสวยงาม ครับผม ปลาก็มีบอนดีอยู่ สภาพลมก็โอเค สภาพน้ำก็โอเคครับผุนบอนอยู่พุ่น เอาในถาเบิ่งครับผม เป็นจังได สวายครับขึ้นดีครับแม่นสวาย คันสวายมากวนนี่ปลาโดมันสิ บ่บ่ค่อยอั่น ขึ้นปานใดครับคันสวายกวน แต่ว่าก็มีบ่ก็มีครับผม แต่สวายกวนปลาโดสิบ่ค่อยมักสวายปานใด นี่ครับมาเสียกเบ็ดหมื่นของนี่ละ บักสามโลกว่าหมื่นบ้านสองว่าแม่นครับสามโลแปดครับหมื่น ถ้าเบิ่งครับผม ต้องเอาสวายออกก่อนจักตัว ปลาโดยังที่เขาดี สุเทือนก็มาขึ้นทางนี้นะครับปลาโด มันจะเข้ามามุมนั้น บางตัวมันก็มาขึ้นพี่ เบิ่งมันสิเข้ามาทางใดมื้อนี้ มื้อนี้ก็แดดดีครับ แดดก็ดี เบิ่งโอ้พุ่น ไกลครับไกลไกล เกินระยะเกินระยะ ไกลกว่านี้จักหน่อยนี่ ก็สิลองซูมเบิ่งครับ สิลองซูมยิงไปเบิ่ง มันไกลเกินไป ใกล้ๆกว่านี้จักหน่อยนี่พอดีครับผม ครับผมพี่น้อง เฮากับพ่อ พุ่นเนาะ เซียนเบ็ดครับ เพิ่นว่ามาหยอดปลาสวายครับผม นี่ก็เป็นน้องแนทครับน้องแนท ผู้นี้เพิ่นก็สังหารปลาโดใหญ่คือกันได้ก็ได้ ไปย้อนเลาะใดก่อนแนท ไปย้อนเลาะใด ไปต่อนี่บ่
ว่าสิขึ้นหางพ้อปลาลูกคอกครับพี่น้องพูดนะ ลูกคอก ปลาคอใหญ่หลายนี่ หมูใหญ่ปานนี่พูดนะ นะครับ โอ้เสียละแม่มัน แม่เป็นโล่นี่ โล่นี่มีแล้วครับแม่มันรุ่นนี้ ว่าสิขึ้นหางนี่แต่ว่าบ่มั่นใจครับผมมันสิ มีหางแตนบ่ เบิ่งจะข้าวครับผมยังไง
มื้อนี้แต่ว่ามื้ออื่นนี่น่าจะมีนัดล้างตาครับผม ถ้าติดตามรับชมนะครับเด้อผู้ใดบ่ทันได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันได้เด้อครับเด้อขอบคุณและสวัสดีครับผม